สวัสดีค่ะ บทเรียนต่อไปนี้นำเสนอเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ซึ่งให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ลักษณะการเคลื่อนที่เชื่อมโยงกับเปลไกวเด็กแบบโบราณ ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตของชุมชน โดยให้การเรียนรู้นี้มีประสิทธิภาพ ต้องเรียนรู้ตามลำดับขั้นตอน 7 ขั้น ของวัฏจักรการเรียนรู้ มีการตอบคำถาม การบันทึกข้อมูลให้ชัดเจน ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะ เปลไกวเด็กแบบโบราณ เป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ถ้าเราเอามือไปดึงเปลแล้วก็ปล่อย เปลจะเคลื่อนที่ กลับไปกลับมา ซ้ำรอยเดิม ผ่านจุดสมดุล การเคลื่อนที่กลับไปกลับมานั้น จะเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับ ความยาวเชือกที่เราปล่อยลงมา ถ้าเชือกสั้น การเคลื่อนที่ก็จะเร็ว ถ้าเชือกยาว การเคลื่อนที่ก็จะช้า การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนี้ สามารถพบเจอในชีวิตประจำวัน ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ในเวลาถัดไป หลังจากที่ผู้เรียนได้ชมวิดีโอเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เปลไกวเด็กแบบโบราณแล้วนั้น จะอธิบายได้ว่าการเคลื่อนที่ของเปลไกวเด็กแบบโบราณ เป็นลักษณะการเคลื่อนที่เดียวกันกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย โดยจะมีตัวอย่างลักษณะการเคลื่อนที่ดังนี้ กำหนดความยาวของเชือก 1 เมตร สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ จะได้คาบการเคลื่อนที่อยู่ที่ 2.008 วินาที กำหนดความยาว 2 เมตร สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ จะได้คาบการเคลื่อนที่อยู่ที่ 2.840 วินาที กำหนดความยาวเป็น 3 เมตร สังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ จะได้คาบ 3.478 วินาที จากการสังเกตการเคลื่อนที่นี้จะได้ว่าเชือกยิ่งยาว คาบการเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มขึ้น โจทย์ตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เปลไกวเด็กแบบโบราณ ถูกแขวนด้วยเชือกยาว 10 เมตร เมื่อจับให้เบนออกมาจากตำแหน่งสมดุล เป็นระยะ 50 เซนติเมตร แล้วปล่อยให้แกว่งอย่างอิสระ ความเร็วสูงสุดในการแกว่งจะมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรต่อวินาที แสดงวิธีทำดังนี้ เฉลยดังนี้ค่ะ